รู้จักแปะก๊วยกันใช่ไหมคะ แล้วเคยกินแปะก๊วยกันด้วยใช่ไหมคะ แล้วรู้ใช่ไหมคะว่าแปะก๊วยน่ะมีประโยชน์มาก สวัสดีค่ะป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจาก Melbourne ออสเตรเลียนะคะ วันนี้ป้ายุ้ยไม่ได้จะมาชวนคุยเรื่องสรรพคุณของแปะก๊วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาขายแปะก๊วยด้วยค่ะ แต่จะมาถามว่าเคยเห็นต้นแปะก๊วยกันไหมคะ ถ้าไม่เคยตามมาเลยค่ะป้ายุ้ยจะพาไปดูค่ะ
แปะก๊วยที่ป้ายุ้ยพูดถึงนี่นะคะ ก็คือสมุนไพรจีนที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นนะคะ คือตอนแรกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสมุนไพรจีนใช่ไหมคะป้ายุ้ยก็เลยเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบไม้ล้มลุกพืชล้มลุกประมาณนั้นนะ แต่ว่าพอมาได้เห็นต้นจริงๆของมันแล้วเนี่ยตกใจเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นไม้ยืนต้นที่สูงใหญ่และสวยมากนะคะ เอ๊ะ แล้วป้ายุ้ยอยู่ออสเตรเลียเนี่ยจะเอาต้นแปะก๊วยที่ไหนมาโชว์ จริงๆแล้วเนี่ยต้นแปะก๊วยเนี่ยมีปลูกกันเยอะมากในออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะที่ Melbourne เนี่ยค่ะ ก็คงน่าจะเพราะด้วยความสวยของมันนะคะ ก็เลยทำให้มีคนนิยมปลูกกันมาก ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เอง เดี๋ยวป้ายุ้ยพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของป้ายุ้ย นั่นคือต้นแปะก๊วยค่ะ นี่นะคะ ต้นแปะก๊วยหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า maidenhair นะคะ หรือว่าจิงโกะค่ะ ในภาษาจีนนะคะ น่าจะเป็นจิงโกะนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบของเขานะคะ อันนี้เป็นใบที่ผลัดใบแล้วนะคะ ในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เจ้าแปะก๊วยเนี่ยก็จะผลัดใบเหมือนกันนะคะ คือเดิมเนี่ยใบรูปพัดนี่นะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ แต่ตอนนี้ก็ใบเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็ร่วงลงมาแล้วนะคะ ในช่วงที่ใบเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่สวยที่สุดของต้นแปะก๊วยนะคะ คือเวลาที่เขาร่วงลงมาเนี่ยค่ะ พื้นใต้ต้นเนี่ยจะกลายเป็นพรมใบไม้สีเหลืองไปเลยนะคะ สวยงามมากเนี่ยก็เลยกลายเป็นต้นไม้โปรดอีกต้นหนึ่งของป้ายุ้ยเลยค่ะ ที่บ้านป้ายุ้ยเนี่ยมีปลูกไว้ต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ปลูกไว้ แต่ว่าต้นยังไม่ใหญ่ค่ะ เพิ่งปลูกก็เลยไม่ได้อวดกันนะคะ ก็เลยพามาดูของเพื่อนบ้านแทนค่ะ ว่านี่นะคะ นี่คือจิงโก maidenhair หรือว่าแปะก๊วย ต้นของมันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับต้นแปะก๊วยที่ป้ายุ้ยนำภาพมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะชอบกันเหมือนป้ายุ้ยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ไม้พื้นเมืองในประเทศออสเตรเลีย แต่คนออสซี่ก็นิยมปลูก เพราะว่ามันมีความสวยงามมากนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ป้ายุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปต่อไปป้ายุ้ยจะมีอะไรมาฝากกัน ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย